เอเรดิวิซีเนเธอร์แลนด์ โกอเฮดอีโก้ชนะฟอร์ทูน่าซิสตาร์3-0 ไปดูที่ลีกซาอุดิอาระเบียกันบ้าง อันอาร์คดูดแพ้อันคาริส0-1 อันลียาดแพ้อันไฟฮา1-3 อันนัสเซอร์ชนะอันอาลี4-3 อันเวดาชนะอัพฮา4-0 ไปดูกันที่ซุปเปอร์ลีกเดนมาร์ก ลิงบี้เสมอเวสเล่1-1 ซุปเปอร์ลีกตุรกี กาเซียนเต็ปชนะอิสตันบูลสปอร์2-0 ต่อกันที่ไวคาวลิก้าฟินแลนด์ ฮอนก้าแพ้ VPS 0-3 KTP แพ้ US 0-3 ลาติชนะอูลู2-1 มาริฮามชนะฮาก้า2-1 ไปดูที่ลีกาโปรเจนตินาลิเวอร์เพลทชนะอันเลติโกตูคูมาน1-0 ต่อกันที่ซีเรียเอบราซิล เกรมิโอชนะพาเมรัส1-0 และนี่ก็เป็นการรายงานผลบอลเมื่อค่ำคืนวานวันศุกร์ที่ 22 กันยายน 66 ที่ผ่านมา หากท่านชื่นชอบช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณ